คราวนี้ลองไปดูที่สหรัฐอเมริกากันบ้าง คราวนี้ไม่ได้พาไปตามเรื่องของไวรัสโควิด -19 แล้ว แต่จะพาไปตามผลสืบเนื่องจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ถึงแม้เราจะบอกว่าผลการเลือกตั้ง ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็คือคู่แข่งของโดนัลด์ทรัมป์แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยยังคงย้ำทุกๆครั้งทุกๆเวทีที่มีโอกาสว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีการทุจริตเกิดขึ้น มีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ล่าสุดผู้นำสหรัฐพร้อมกับเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐเดินทางลงพื้นที่ที่รัฐจอร์เจียเมื่อวันเสาร์ค่ะ เพื่อที่จะไปหาเสียงให้กับผู้สมัครสว2คนจากพรรครีพับลิกันก่อนการเลือกตั้งรอบตัดเชือกที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 มกราคมนี้ ซึ่งก็จะเป็นตัวชี้วัดด้วยว่าพรรคไหนจะครองเสียงข้างมากในวุฒิสภานะคะ แต่ทรัมป์เองเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ของการปราศัยพูดถึงเรื่องของตัวเองมากกว่าการหาเสียงให้กับผู้สมัคร โดยเขากล่าวอ้างว่าแม้จะมีการทุจริตเลือกตั้งแบบมโหฬาร แต่ตัวเขาก็ชนะในรัฐจอร์เจีย ฟลอริดา และโอไฮโอ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมคะ โจไบเดนต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะทรัมป์ได้ในรัฐจอร์เจีย แต่ก็เป็นการชนะแบบเฉียดฉิว คือร้อยละ 0.26 หรือส่วนต่างเพียงแค่ไม่ถึง 13,000 คะแนน หลังจากที่มีการนับคะแนนใหม่ด้วยมือกว่า 5 ล้านเสียง นอกจากนี้ ทรัมป์เองก็ยังได้มีการโจมตีไบรอัน เคมป์ผู้ว่าการรัฐจอร์เจียที่มาจากพรรครีพับลิกันเหมือนกันค่ะ โดยอ้างว่าเคมป์ปฏิเสธไม่ยอมให้มีการตรวจสอบลายเซ็นผู้เลือกตั้ง และต้องการให้ผู้ว่าการรัฐเรียกประชุมสภาของรัฐแบบวิสามัญเพื่อประกาศให้ทรัมป์เป็นผู้ชนะ นอกจากนี้ก็มีรายงานด้วยว่าทรัมป์ได้โทรศัพท์ไปหาผู้ว่าการรัฐจอร์เจียเป็นการส่วนตัว โดยเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าผู้ว่าการรัฐไม่ปรากฏตัวในงานปราศรัยของทรัมป์แต่อย่างใดค่ะ ในขณะที่บรรดาสมาชิกพรรครีพับลิกันในรัฐจอร์เจียบางส่วนไม่ได้ยินดียินร้ายกับการที่ทรัมป์เดินทางไปช่วยหาเสียงให้กับสวก่อนการเลือกตั้งรอบชี้ขาด บางคนเขาเห็นว่าการที่ทรัมป์ยังคงเดินหน้ากล่าวหาว่ามีการโกง มีการทุจริตเลือกตั้งทั้งที่ไม่มีหลักฐาน มันยิ่งทำให้โอกาสในการชนะเลือกตั้งน้อยลง และทำให้ผู้สนับสนุนเลือกที่จะไม่ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนน เพราะเชื่อตามที่ทรัมป์กล่าวหาว่าระบบการเลือกตั้งมีปัญหาและไม่โปร่งใสค่ะ ในขณะที่โจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีเคยกล่าวไว้ว่าเขาเตรียมที่จะลงพื้นที่รัฐจอร์เจียเพื่อช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตเช่นกัน แต่ยังไม่ได้มีการระบุช่วงเวลาที่จะลงพื้นที่ออกมาแบบชัดเจนค่ะ